และหลังจากพี่หนุ่มกรรชัยทวงถามเรื่องเงินบริจาคไปนะ แล้วก็มีนี่แหละบอสใหญ่ของมิสแกรนด์ บอสณวัฒน์นะครับ ก็โพสต์เลยว่าขอเงินบริจาคคืน เพราะว่าเนื่องจากไม่บอกเบื้องหลังว่า คุณกันไม่ได้มีเกี่ยวข้องอะไรกับมูลนิธิ เป็นแค่ที่ปรึกษา แต่ในเอกสารในการจัดตั้งหรือว่าในการก่อตั้งมูลนิธินะ ไม่มีชื่อคุณกันนะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เอกสาร ระบุไว้ว่าถ้าหากมูลนิธิของคุณกันล้มลงหรือว่าเลิกทำไป ทรัพย์สินทั้งหมดที่ทำมาทั้งหมดเลยนะ จะเป็นของมูลนิธิคุณธรรมนัส ซึ่งตอนเนี้ยคุณธรรมนัสก็ถูกโยงไปเกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์นะ ก็ไม่ค่อยมีใครแฮปปี้สักเท่าไหร่นะ ก็เลยดราม่าเป็นคุณกันว่ามีส่วนเกี่ยวโยงกับคุณธรรมนัส แล้วก็คุณธรรมนัสมีส่วนเกี่ยวโยงกับสแกมเมอร์เนี่ย ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ คุณกันก็หวยลงแบบรัวๆ รถทัวร์ลงคันใหญ่เลย และวันนี้ก็มีแถลงการณ์จากคุณกันจอมพลังนะ เรื่องนี้เขารับจบนะ ก็คือใช้เงินส่วนตัวคืนบอสณวัฒน์ไปนะ 50,000 รับจบไปนะ แกเจ็บแบบคนเดียวแบบจบๆ ไปเลยนะ จะได้หมดดราม่า ไม่มีดราม่านะ